โอ้โห ตุ่มเดือดแล้วครับทุกคน ดูเว้ย จุบยับไปหมดเลย เนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยไม่น้อย โอ้โห ดูนะครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ เช้านี้ช่างณเดชน์พามากู้ตุ้มดักปลากดนะครับ ปลากดหรือว่าปลาขยงเนาะ ปลาขยงบ้านช่างณเดชน์เนี่ยเขาเรียกว่าปลาขยงกงนะครับ เป็นปลาขยงน้ำกอย ดูครับตุ้มเนี่ยเรามาดักทิ้งไว้ประมาณสองคืนนะ โอ้โห ตุ่มเดือดแล้วครับทุกคน ดูเว้ย จุบยับไปหมดเลย เนี่ย อุ้ย น่าจะเข้ากันไม่น้อยเลยครับผม แม่ มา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 ทุกคน ลองมายกดูกันครับ วันนี้มากับสายสายนะครับ ดู ยุบยับไปแล้วไต่เนาะ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยไม่น้อย โอ้โห ดู ตุ่มเดียวคุ้มเลยครับ ปักแข็งเหรอ <laughs> แม่ ดักสองคืนได้เรื่องเลยครับ โอ้ย นี่ มา ปลาขยงกงน้ำก่อยทุกคน โอ้โห แม่ แบบนี้เขาเรียกว่า ลูกเดียวพอแกงเลยใช่ไหมไต่ โอ้โห ดู แม่ เหยื่อที่เราดักเนี่ยใช้ปลาทูสับๆใช่ไหมไต่ เออ มาดักมาใส่กันไว้ เมื่อสองวันที่แล้วครับ แล้วก็ มีช่วงเมื่อคืนเนาะฝนตกดีหน่อย ทำให้ปลาขยงกงเนี่ยขึ้นนะครับ มาดูครับ อืม ดู โอ้โห มีทั้งปลาทั้งปูครับ ปูเนี่ยเขาเรียกว่าปูแป้นหรือปูใบไม้นะแต่เนาะ
ครับ
แล้วมีปลากระดีด้วยนี่ อือหือ อืม หมดไหมมาละคานมาละนี่
ว้าวอยู่ในนี้อีกตัว
ปลา เดี๋ยวค่อยเอาออกกันนะดูทุกคน ตุ่มลูกเดียวโดนกันประมาณเป็นโลครับ แล้วก็มันมีทั้งปลากระดีน้ำจืดนะอันนั้นนี่ปลาขยงน้ำก่อย แล้วตัวนี้เป็นปูใบไม้นะครับ หรือว่าปูแป้นนี่ ดองน้ำปลาเด็ดมากๆแม่มาดูลักษณะตัวครับ จับให้ดู ปลาขยงแบบนี้เนี่ยจะเป็นปลาขยงอยู่น้ำก่อยครับ เนี่ยดูตัว อ้วนๆสั้นๆป้อมๆแหม่แกงส้มเด็ดมากๆครับแบบนี้ ลักษณะจะ คล้าย ปลาขยงน้ำจืดทางภาคกลางภาคอีสานเนาะแต่ว่ามันจะไม่มีลายครับจะออกสีน้ำตาล หม่นๆแบบนี้นี่ อือหือนี่ ถ้า ดักได้นี่ขายนี่ราคา สองร้อยบวกนะไต่เนาะปลาอย่างนี้เนาะบ้านเรา สองร้อยบวกครับต่อหนึ่งกิโลนะ ไม่ใช่ของถูกนะครับเป็นของแพงของดีราคาแพงแล้วก็หายากนะหลังๆนี่ครับ ช่วงหลังๆนี่มีราคามากแต่สมัยก่อนช่วงช่างเด็กเด็กๆอ่ะเอาเบ็ดไปตกตาม คลองน้ำก่อยอ่ะโอ้โหตกอย่างมันเลยครับ แต่ว่าตอนนั้นไม่แพงเท่าไหร่มาปัจจุบันนี่ จะหาซื้อกินยังหายากครับราคาต้องมีสองร้อยบวกทุกคน แม่ ได้จัดให้ดูกันแล้วครับวันนี้ตุ่มเดียวคุ้มเลย เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนาะคงเอาไปทำแกงส้มครับ เดี๋ยวเราตัดเข้าครัวพื้นบ้านตัดไปหาคุณยายกันดีฝ่านะครับ ระหว่างทางกลับบ้าน ปลาเนื้อดีมีราคาแบบนี้ก็ต้องหาวัตถุดิบกันหน่อยนะไต่เนาะ วันนี้แกงส้มแกงกับอะไรนะ
ปลาแขยง
แกงส้มใบมะขามอ่อนเนาะจัดแล้วครับผมนี่ ระหว่างทางแวะเก็บใบมะขามอ่อนกันครับทุกคน ได้แล้วครับวัตถุดิบแกงส้มของเรา นี่ ปลาขยงกงเราก็เตรียมทำเสร็จไว้รอแบบนี้แล้วนะครับแล้วตัวนี้เป็นใบมะขามอ่อนที่เราไปเก็บกันมา แล้ววันนี้ครัวคุณยายย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมยาย
จ้าฝน
เนื่องจากฝนตกเนาะ
จ้า
ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำละลายน้ำพริกแกงส้มใช่ไหมยาย
จ้า
จากนั้นใส่
ใบมะขามจ้า
ยอดมะขามอ่อนใส่ลงไปเลยเนาะ
จ้า
นี่ จากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้เนาะให้น้ำเดือดนะยาย
จ้า
น้ำเดือดแบบนี้เนี่ยเราใส่เกลือไปขยุ่มใช่ไหมยาย
จ้า
จากนั้นใส่ปลาเนาะ
จ้า
อ่ะ ปลาขยงกงสดๆที่เราไปดักตุ้มกันมาครับนี่ แม่ ของดีราคาแพงใช่ไหมยาย
จ้า
<laughs> อ่ะ น้ำเดือดปลาสุกแล้วใช่ไหมยาย
จ้า
จากนั้นมาปรุงรสกันเนาะ
จ้า
เอาเลยครับ เริ่มจากใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรส ตามด้วย
ผง ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสนะครับ ต่อด้วยตัดรสหวานนะยายใส่น้ำตาลลงไปครับ
อืม
แม่น่ากินน่ากิน
น้ำปลาจ้ะ
ต่อด้วยน้ำปลาใช่ไหม
จ้ะ
เราเค็มเกลือไปแล้วเนาะน้ำปลาก็ลอยๆหอมๆพอครับ
จ้ะ
ชิมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
อร่อยหรือยัง
อร่อยจ้ะ
อร่อยแล้วเนาะ ดูนะครับ นี่ แกงเป็นตัวตัวเน้นๆนะนะยาย
จ้ะ
แกงส้ม ใบมะขามอ่อนปลาขยงกงครับผม น่ากินสุดๆไปเลยครับ เดี๋ยวมาลองชิมกัน ดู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 
อร่อยจ้ะ
<laughs> หันมาชิมท่านี้นะยาย แกงส้มร้อนๆซดน้ำกับข้าวสวยนะยาย
จ้ะ
แม่เด็ดเหลือเกินครับ แล้วปลาขยงกงบ้านเราเนี่ยมันหากินยากแล้วนะยาย
จ้ะ
วันนี้ได้จัดถือว่าคุ้มค่าแห่งการได้กินนะยาย แห่งการรอคอยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าใครชอบเราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
บายบาย